ใหม่ไดกินสบายซีรีส์เงียบ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร
มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take over.
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆ
หรือจะชื่อแบบจิ้น
จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์ประหยัดไฟ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
เคลียร์ซูเปอร์วิตามิน 10 เท่า สดชื่นมั่นใจ 100%เคลียร์
รถใหม่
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 ครับ รถใหม่ สปอนเซอร์กลิ่นแตงโมเบอร์รี่ เครื่องดื่มผสมเกลือแร่ สดชื่น ใหม่ สปอนเซอร์กลิ่นแตงโมเบอร์รี่
ลองเลย
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ มีปัญหาสุขภาพเหงือกและฟันอีกแล้ว
ใช้นี่คอลเกตเกลือสมุนไพร ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9%กินจัดเต็มแบบ joy ๆบอกลาปัญหาจุกจิ๊บในช่องปาก
เนสเล่เพียวไลฟ์น้ำเปล่าที่ใช่ ต้องไม่ใช่แค่สดชื่น
แต่ต้องสะอาดจนรู้สึกได้ถึงคุณภาพ
การันตีรสชาติด้วย Superior Taste Award ดื่มรสชาติที่ชอบคุณภาพที่ใช่ ดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์
ไม่ว่าจะเป็นคนขับ เหยื่อที่ถูกชน หรือต้องเสียคนรัก ต่างก็เจ็บปวดทุกคน save ชีวิตหยุดขับเร็วกับโตโยต้าถนนสีขาว
เมื่อทุกชีวิตต้องเผชิญกับความร้อนที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน ด้วย Snake Brand กับพลังความเย็นที่หลากหลาย เราก็เย็นได้เสมอ เราเย็น โลกก็เย็น ยกทัพดับร้อนเย็นครบจบที่ตรางู ใหม่ Snake Brand Sun Care
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q 1 Plus Super Gold.